สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนุ้ยเชิญยิ้มงานเข้าเจอดราม่าไม่ไปร่วมงานวันสุดท้ายโรเบิร์ตสายควันภายในงานฌาปนกิจต่างก็มีพี่น้องร่วมวงการบันเทิงแห่แสดงความอาลัยต่อการจากไปของโรเบิร์ตสายควันกันอย่างมากมายและทำให้รู้ว่ามีประชาชนอีกจำนวนมากที่ชื่นชอบและรักโรเบิร์ตสายควันซึ่งบรรดาเหล่าเพื่อนสนิทอย่างบริษัทฮาไม่จำกัดก็ได้ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการจัดงานทั้งสิ้นซึ่งงานนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านพิธีกรรายการจากบริษัทฮาไม่จำกัดนั้นจะขาดหนึ่งบุคคลสำคัญอย่างนุ้ยเชิญยิ้มซึ่งทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาถามไถ่กันอย่างมากมายว่านุ้ยเชิญยิ้มไปไหนไม่เห็นในวันงานฌาปนกิจโรเบิร์ตสายควันเลยและถามว่าทำไมวันนี้ไม่เห็นพี่นุ้ยเลยคะไม่ได้ไปส่งพี่เบิร์ดเหรอซึ่งภายหลังก็มีชาวเน็ตรายอื่นๆต่างก็เข้ามาบอกว่าทางด้านของนุ้ยเชิญยิ้มนั้นป่วยหนักเลยทำให้มาไม่ได้ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ไปช่วยงานทุกวันขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ